เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอันนี้คือไผ่อะไร อันนี้ ผมปลูกไว้ สอง สามเข้าปีที่สามนะฮะสองปีกว่าเข้าปีที่สาม นะครับ ก็ <coughs> หลายๆคนอาจจะรู้จัก นะครับหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จัก ผมปลูกเองผมก็ไม่รู้จัก <laughs> นะครับคือ ตอนเอามาปลูกนะ่ะ เขาก็บอกว่าเป็นไผ่ ไผ่ตงนะครับ ไผ่ตงใหญ่ นะครับ ก็ อันนี้ไม่แน่ไม่แน่ชัดนะฮะผมไม่ไม่ทราบจริงๆนะใครใครรู้ก็บอกผมด้วยนะ ตอนที่เอามาปลูกก็คือต้นต้นกล้าเล็กๆเนาะเนี่ย ก็คือต้นนี้เนี่ยที่ผมตัดออกไปแล้วเนาะไม่ใช่ต้นนี้นะต้นนี้นะต้นเนี้ยต้นเล็กๆนี่ นะครับ ก็ผมผมเพาะเองแหละนะฮะ ก็คือชำเองนะครับแล้วก็เอามาเอามาปลูก เอ่อเมื่อปีที่แล้วก็ เมื่อปีก่อนก็ นะครับในแต่ละปีมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะ ในแต่ละปีโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย นี่ปีอ่านี่ปีถัดมาอันนี้ปีถัดมา เนาะ เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้ว นะครับ นี่ก็ปี ปีที่แล้ว นะ คราวนี้มาปีนี้ก็เกิดหลายหน่อเลย นะครับเกิดหลายหน่อเลย เดี๋ยวเรามาดูว่ามีกี่หน่อเนี่ยมีหน่อ หน่อเล็ก หน่อเล็กแต่ไม่เล็กนะครับเนี่ยหน่อเล็กแต่ไม่เล็กนะ นะฮะใหญ่กว่าแขนนะครับเนี่ย เนี่ย นี่ครับ อันนี้ยิ่งใหญ่เลยอันนี้หน่อใหญ่สูงประมาณ เมตรกเมตรห้าสิบ นะครับเนี่ย สูงประมาณเมตรห้าสิบ ใครรู้บ้างใครรู้บ้างว่าเป็นหน่ออะไร ไผ่อะไร นะผมปลูกไว้อยู่สองกอ นะครับปลูกไว้สองกอนี่ นะครับ เอ่อ สวยดี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน เนาะ เดี๋ยวขอ เอ่อวางกล้องนิดหนึ่ง นะครับ โอ้ไม่ใช่เมตรห้าสิบแล้วครับ <laughs> สูงกว่าผมแล้วครับ นะสูงกว่าผมแล้ว ร้อยหกสิบห้าร้อยเจ็ดสิบแล้วครับเมตรเจ็ดสิบแล้ว นะใหญ่ไหม คือคือเอาเอา เอาต้นนี้ เอาต้นแม่ ต้นแม่เขาปีที่แล้ว ก็ เอ่อ เกือบ นะเกือบ อันนี้ก็คือชนนะฝั่งนี้ชน ฝั่งนี้ เลยไป สองข้อนะฮะสองข้อนิ้ว นะครับ อันนี้มาปีนี้ ดูสิครับ ไม่หุ้มนะฮะ ขาดอีกนะครับ เนี่ยขาดอีก นี่ นะครับถ้าข้างล่างนี่โอ้โหยิ่งแล้วเลย นะใหญ่มาก อันนี้ก็ใหญ่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ก็ใหญ่ มีขน มีขนแดงๆนะมีขนแดงๆ ก็ ก็น่าจะระคายแน่นอนนะครับถ้ามีขนขนาดนี้ ก็ปีนี้ปีนี้อ่ะ ใหญ่กว่าปีที่แล้วแบบ เท่าตัว นะครับเท่าตัวเลย นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู คอยดูว่าเดี๋ยวเวลาเขาโตสูงไปแล้วอ่ะโคนเขาจะจะเล็กลงรีบรีบลงขนาดขนาดไหนนะครับอ่าอันนี้ผมเราเปิดเปิดด้านล่างดู อันนี้ก็คือโคน โคนของต้นปีที่แล้ว นะ เล็ก เท่านี้แหละเนาะเท่านี้แหละ เสมออยู่ นะครับความสูง นะเสมออยู่นะเล็ก เท่ากัน แต่ว่า ต้นนี้ ใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับใหญ่กว่าเยอะ นะ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บ เก็บหน่อมันไว้นะครับ ต้นนี้เราก็จะเก็บหน่อไว้ แล้วก็หน่อสองหน่อเนี่ยมันมันเกิดขึ้น ติดกัน นะครับเดี๋ยวรอให้หน่อเขาโต นะรอให้หน่อเขาสูง เดี๋ยวเราจะเอาหน่อข้างนอกเนี่ยไว้แล้วก็หน่อข้างในเดี๋ยวเราจะเก็บไปทาน อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ นะ เห็นไหม อ่ะมาดู เนี่ยหน่อเนี่ยมันเกิดคู่ นะฮะหน่อเกิดคู่เดี๋ยวรอให้เขาสูงประมาณสักเมตรหนึ่ง นะ หรืออาจจะเกือบเกือบเกือบเมตรอ่ะเดี๋ยวเรามา มาเก็บ เก็บหน่อนี้ออกเพราะว่ามันชิด ชิดกับต้นนี้ เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกอีกสองปีเราก็จะต้อง อ่าสางต้นกอนี้ออกแล้วให้มันให้ให้ให้มันโล่งเนาะให้กอนี้มันห่างหน่อย นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะสามารถที่จะขยายต่อไปได้นะ อันนี้อันนี้มันลอยละนะอันนี้อันนี้อยู่พื้นดิน นะเดี๋ยวมันก็จะมีหน่อออกไปด้านข้างเรื่อยๆอ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน นะครับอันนี้มันชิดเดี๋ยวเราก็จะเอานี้ออก แล้วก็เก็บหน่อนี้ไว้ นะ เราก็จะเอา ไปรับประทานดูซิจะอร่อยไหม นะครับ ปีนี้ออกหลายหน่ออยู่นะครับ นะ ปีนี้ออกหลายหน่ออันนี้อันนี้อันนี้ก็ข้างในก็มีอีกหน่อหนึ่งนี่ มีอีกหน่อหนึ่งไม่รู้จะโตหรือเปล่านะมันเบียดเสียดขนาดนี้เนาะ อันนี้อันนี้ฝั่งนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือกอหนึ่ง นะ อันนี้ออกอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหน่อนะครับปีนี้มีแปดหน่อเก้าหน่อนะรวมหน่อใหญ่ด้วย นะ เราก็จะเก็บ ต้นนี้ ต้นโน้นต้นนี้ต้นนั้น นะครับเราก็จะเก็บไว้สี่หน่อนะครับเก็บไว้สี่หน่อแล้วเอาออกไปเอ่อห้าหน่อ นะ อ่ะอันนี้ก็คือกอหนึ่ง นะครับอันนี้กอหนึ่ง มาดูใกล้ๆ ดูกาบ ว้าวมีแมงมุมด้วยนะเสียวกันเลย นี่ฮะ นะ เอ่อสูงตรง นะครับ ตรงก็ค่อนข้างตรง นะลักษณะของลาย ลายไม้ จะเป็นเส้นๆ นะอ่ะใครรู้บอกผมด้วยแล้วกัน อ่ะแล้วมาอีกกอหนึ่ง อีกกอหนึ่งเนี่ย เอ่อกำลัง นะครับกอนี้แตกช้ากว่า อันนี้ผมตัดต้นแม่มันออกละเนี่ยต้นแม่ต้นแรกเนี่ยที่เอามาปลูก นะปีที่แล้วก็แตกนี้แตกนี้อันนี้คือต้นแม่มัน เนาะ นี่ก็แตกแต่ปีนี้มี มีหน่อเดียวนะปีนี้มีหน่อเดียว ก็เริ่มใหญ่ละนะเดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะใหญ่ขึ้นอีก นะใครทราบว่าเป็นหน่ออะไรเป็นไผ่ชนิดไหน นะครับ ก็ ทักมาบอกด้วยนะ ทักมาบอกด้วย แล้วก็เดี๋ยว ปีปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าผมก็คงจะเริ่มที่จะได้ ได้ตอน เอ่อได้ได้ตอนกิ่งเขาละนะครับเริ่มที่จะได้ตอนกิ่งเขาขยาย ก็ดูจากแนวโน้มของไผ่ที่มันมีความ เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็คิดว่ามันก็น่าจะสมบูรณ์แล้วก็ใหญ่ นะครับ น่าจะ อาจจะ น้องๆกับไผ่ยักษ์หน่อยนะน้องๆกับไผ่ยักษ์แต่ผมว่าสมบูรณ์แน่นอนทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยืดขึ้นอยู่กับพื้นที่ในการปลูก นะขึ้นอยู่กับพื้นที่ในการปลูกด้วยว่ามีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน นะครับ